เนื้อตรงอกนะครับลาบ เอาหนังออกก่อน คืนมันออก ใส่ด้วยกันเลย นะครับเอาน้ำมันมันออกนะครับเอาน้ำมันออกมา ไฟอ่อนๆครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย นะครับเราจะไปคนกันเลย ใส่หลายนะครับ ลงไป โอ้ สุดยอดครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับ กลับมาพบกันในช่องอีสานบ้านทุ่งนะครับห่างหายไปโดนครับช่วงนี้ สถานการณ์บ่ปกตินะครับมื้อนี้เฮาก็สิมา ครับ เฮ็ดเมนูเด็ดๆนะครับสู่กันเบิ่งนะครับมื้อนี้ห่านนะครับนี่ ลาบห่านนี่ครับห่าน สดๆเลยนี่ครับ นี่ห่านครับตัวใหญ่เลยนี่ โอ้ สุดยอดครับนี่เครื่องปรุงวัตถุดิบของเฮาก็มีนี่นะครับ ข่านะครับใบมะกรูดบักนาวต้นหอมผักชีนะครับ หอมลาบนะครับหอมลาบใบเลื่อยนะครับ โหระพา นะครับเครื่องปรุงมันมีอย่างหลายครับ ลาบแบบบ้านๆเฮาเด้อครับ บ่แม่นอำเนี่ยลาบธรรมดาทั่วไปครับ นะครับ ครับลำแรกเขาก็มา เขาสิเอา เนื้อตรงอกนะครับลาบ เอาหนังออกก่อน ลอกหนังก่อน ครับเราก็ได้ชิ้นส่วนมาเรียบร้อยนี่เป็นเนื้อหน้าอกนะครับ อันนี้ก็เป็นหนัง ข้างในครับกึน นะครับนี่ ตับครับ หัวใจหั่น ครับเอาสิหั่นหนังก่อนเลย นี่ครับ ก้อยลาบครับ นี่เขาสิเฮ็ดตอนใหญ่ๆจังน้อยครับ หนังเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อหน้าอกนะครับ นี่ครับ ซอยเอา อยากให้มันเป็นตอนจักหน่อยครับ ผู้ใดอยากฟักก็ฟักได้เด้อ แล้วแต่ความชอบเลย อันนี้ผมสิซอยจักหน่อยนะครับ ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันจักหน่อย สดๆเลยครับ เบิ่งเนื้อนี่แดงๆเลย ต่อไปก็เป็นเครื่องในครับ เป็นกึ๋นมัน เอาไปใส่นำกันเลย ตับครับ ตับ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เฮาหั่นได้ประมาณนี้นะครับ เฮาบ่ต้องหั่นตอนน้อยหลายครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปรวนไฟมันก็สิยุบ นี่นะฮะ หนังมันเฮาสิเอาไปทอดกรอบๆก่อนครับ ให้มันหอม ไปเจียวแล้วครับ เอาเฮาโคตรไปรวนนำกันบัดนี้ ไปครับ ลุย นี่ครับ หนังมันเฮาก็สิเอามารวน รวนนี่นะครับ เอาน้ำมันมันออกนะครับ เอาน้ำมันออกมา ไฟอ่อนๆครับ ไปเฮาก็เอาเนื้อกับเครื่องในมารวนใส่นำกันเลยครับ นะครับ ใส่ไฟปานกลางครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ หนังมันเฮาก็เอาไปรวนนะครับ อันนี้ก็ส่วนเนื้อกับเครื่องในเฮาก็ไปรวนคือกันนะครับ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว ปกติสิเฮ็ดอ่ำ แต่ว่าช่วงนี้โควิดนะครับ ช่วงโควิดก็บ่อยากอันนี้ปานใด เฮาสิเริ่มมาปรุงกันเลยครับ อันดับแรกข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว เฮาคั่วเอง นี่ หอมครับ ถ้าเกิดเฮาคั่วเองนี่ เอาไปซื้อนำตลาดร้านค้านี่ มันบ่หอม มันเหม็นครับ มันเหม็นหืน มันโดนแล้วครับ แล้วก็พริก พริกครับ ก็ประมาณก่อน เดี๋ยวมันสิเผ็ด อันนี้แป้งนัวจักหน่อยครับ หน่อย หนึ่ง โอ้หอมครับ เกลือนะครับเกลือ เราใส่หน่อยหนึ่ง ครับ ต่อไปก็จะเป็น ต้นหอมผักชีแล้วครับแล้วก็หอมลาบนะครับหอมเปรย์ผักใบเลื่อยนะครับนี่บ้านเฮา ใส่ไปเลย นะครับเราจะค่อยคนทีเดียว หอมแดง ได้หลายเลยครับว่ามันได้หน่อยๆได้นี่ห่านตูใหญ่ครับนี่เอามาอกเดียวเด้เห็ดอกเดียว ใบมะกรูดซอย ข่าซอย ข่านี่ดับกลิ่นครับเพราะว่าห่านนี่มัน กลิ่นมันแห้ง เราต้องใส่เครื่องเทศหลายๆครับเราต้องใส่แบบ สมุนไพรหลายๆครับดับกลิ่น ต่อไปครับบักนาวครับ บีบลงไปนี่ครับ หนึ่งหน่วย ประมาณหน่วยครึ่งครับบักนาว แล้วก็ลองซิมมันก่อน นะครับ อันนี้ห่าน อกหนึ่ง กับเครื่องในครับอกข้างเดียวครับ นี่ครับเอากับกองเม็ดมันออกก่อนบักนาว ว่ามันขม โอ้หอมคักครับ หอมอีหลี คนเข้ากันครับ โอ้ สุดยอดครับนี่ นี่อกเดียวกับเครื่องในเลยครับ เครื่องในกับตับ แล้วก็กึ๋นแค่นั้นครับไม่มีอย่างหลาย ได้หลายครับห่านโต่งใหญ่ครับ โอ้หอมครับหอมครับ เดี๋ยวเรามาซิมมึงนะมัน พอดีเป๊ะเลยครับ สุดยอดเลยครับนี่ ครับนี่ครับหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้แซ่บขนาดห่าน มันมันครับมันมันครับกิริมันมันแล้วแบบ มันหวานห่านมันสดมันหวานครับ นี่ครับผักแกล้มเฮาก็สิมีนี่ครับ โหระพาครับ นี่ยอดส้มนะครับมีโหระพามีข่าอ่อน นะครับกินกับ เป็ดนี่สุดยอดเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับจังไดก็ ขอ อนุญาต นะครับจบแต่เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ